รายการเกษตรไกด์ ปาล์มน้ำมัน ตอนการจัดการสวนปาล์มช่วงก่อนให้ผลผลิต การจัดการสวนปาล์มช่วงก่อนให้ผลผลิต เป็นการจัดการสวนปาล์มตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงระยะก่อนการเก็บเกี่ยวผลผลิต ซึ่งเป็นการจัดการในช่วง 30-36 เดือนหลังจากการปลูก การจัดการช่วงนี้มีความสำคัญมากต่อคุณภาพและปริมาณของผลผลิต เพราะหากมีการจัดการผิดพลาดไปในช่วงแรก ก็จะมีผลต่อการให้ผลผลิตในช่วงต่อไปของปาล์มน้ำมัน ปาล์มน้ำมันเป็นพืชที่มีอายุยืนยาว สามารถให้ผลผลิตได้นาน 25-30 ปี การดูแลรักษาหรือการจัดการจะแตกต่างกันตามช่วงการเจริญเติบโต เป็น 4 ช่วง คือ ช่วงก่อนให้ผลผลิต ช่วงเร่งผลผลิต ช่วงรักษาระดับผลผลิตที่สูงสุด และช่วงผลผลิตลดลง การจัดการสวนปาล์มจึงต้องดำเนินการอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ เพราะหากมีการจัดการผิดพลาดไปในช่วงแรก ก็จะมีผลต่อการให้ผลผลิตในช่วงต่อไปของปาล์มน้ำมัน สิ่งที่เกษตรกรควรปฏิบัติในช่วงก่อนให้ผลผลิต ดังนี้ 1. หากมีต้นที่ตายภายใน 6-8 เดือน หรือพบต้นที่มีแต่ดอกตัวผู้ หลังจากการปลูกไปแล้ว 2 ปี ควรจะเปลี่ยนต้นใหม่ โดยใช้ต้นกล้าที่มีอายุ 16-18 เดือน ปลูกทดแทน 2. ในช่วง 30-36 เดือนหลังปลูก ควรหักช่อดอกทิ้งทั้งหมด นับตั้งแต่เริ่มเห็นดอกโผล่จากซอกใบ เข้าไปสำรวจและหักทิ้งทุกๆเดือน ในระหว่างนี้ให้สำรวจช่อดอกที่หักทิ้ง ฉีกดูว่าเป็นดอกตัวผู้หรือดอกตัวเมีย หากพบว่าต้นใดมีเฉพาะดอกตัวผู้ตลอด 3 เดือน ให้ทำลายทิ้งแล้วปลูกทดแทน 3. ควรใช้ปุ๋ยอินทรีย์ร่วมกับปุ๋ยเคมีตามค่าวิเคราะห์ตัวอย่างดินและใบ โดยการเก็บตัวอย่างใบที่ 9 ในการวิเคราะห์ธาตุอาหาร 4. ในช่วงนี้ศัตรูที่สำคัญคือ หนู แมลงกินใบ โดยเฉพาะด้วงกุหลาบ ควรป้องกันกำจัด ส่วนด้วงกุหลาบใช้ยาฆ่าแมลงชนิดดูดซึม ฉีดบริเวณซอกใบที่ติดกับพื้นดิน 5. ไม่ตัดแต่งทางใบ 6. ห้ามใช้สารกำจัดวัชพืชประเภทฮอร์โมน 7. รักษาความชื้นโดยใช้ทลายปาล์มคลุมโคนต้นในอัตรา 30 กิโลกรัมต่อต้นต่อปี นอกจากจะช่วยรักษาความชื้นแล้ว ยังเป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินอีกด้วย ในช่วงก่อนการให้ผลผลิตปาล์มเป็นช่วงที่สำคัญในช่วงแรก ที่เกษตรกรต้องปฏิบัติตามหลักการ ตามหลักของการปลูกปาล์มที่ดี เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดี และเกษตรกรจะลดปัญหาความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในการทำสวนปาล์ม เชื่อแน่ว่าหากเกษตรกรปฏิบัติตามหลักการแล้ว จะสามารถทำสวนปาล์มให้เกิดประโยชน์สูงสุด